อ่า อันนี้เราก็ปรับระดับลงมาแล้วนะครับ คอยร้อนจะอยู่ที่คานขาวนะครับ หัวคอยร้อนจะอยู่ที่คานขาวก็จะพอดีกันนะครับ อ่า ท่อมันอาจจะไม่ถึงก็เติมให้นะครับนี่นะครับ เพิ่มท่อให้หน่อยนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า วันนี้มาติดตั้ง Daikin F T K B สี่เครื่องครับ สี่เครื่องครับ ไปดูกัน นี่ขึ้นมาก่อน ขอดูท่อเย็นสี่เครื่อง อ่า เครื่องที่หนึ่งตอนนี้กำลังแว็กอยู่ หมื่นแปดพัน บี ที ยู ห้องโถงประมาณนี้ครับ อ่า ต่อไปห้องที่สอง หมื่นสองพัน บี ที ยู อ่า ประมาณนี้ ตัวนี้ใส่หลบบัวข้างหลังนะครับ ใส่บัวหลบหน่อยนึง นี่นะครับ มันเข้าบัวพอดี โอเค ต่อไป เก้าพัน บี ที ยู ห้องนี้ไม่ต้องหลบบัวครับ ออกได้เลย เฉียงเฉียงนิดๆ ประมาณนี้ครับ อืม ต่อไปอีกตัวหนึ่ง หมื่นสองพัน บี ที ยู โอเค ทั้งหมดสี่ตัวครบ เดี๋ยวไปดูคอยร้อนกัน ไปดูคอยร้อนสิ ไฟร้อน ไฟร้อน ตอนนี้หน้างานอยู่ที่วัดต้นตาลดงน้อยนะครับ อ่า อันนี้ไฟร้อนของตัว หมื่นสองพัน บี ที ยู อันนี้ก็สูงหน่อยหลบรถ เป็นที่จอดรถนะครับ ก็ต้องไว้สูงหน่อย อ่า ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ อ่า ประมาณนี้ การเดินท่อน้ำทิ้งก็เรียบง่าย สวยงาม ประมาณนี้นะครับ หมื่นสองพัน บี ที ยู อ่า ต่อไปอีกสองเครื่อง อ้อมมาฝั่งนี้นะครับ อ้อมมาฝั่งนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็น เก้าพัน บี ที ยู โอเค ยังเปิดทำงานอยู่ ระบบอินเวอร์เตอร์เงียบมาก ฟังเสียงดูนะครับ มา การเดินท่อเราก็เก็บรายละเอียดให้แบบนี้แบบนี้ อย่างนี้เลยนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็แบบนี้แบบนี้นะครับ แบบนี้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ท่อน้ำก็แบบนี้แบบนี้ โอเคเลยนะครับ จุดสุดท้ายก็กำลังแวคคลัมอยู่นะครับ ด้วยระบบแว็กพิเศษ แว็กดูดเร็ว แว็กทันใจ อ่า ต่อสายไฟไม่ทันแว็กเลยครับ อ่า แดดร้อนไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ครับ โอเคนะครับ อ่า โอเค สวัสดีครับ